คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาดูหวยสูตรบนล่างไปกลับของแอดมินนะ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ด สูตรนี้นะ เข้าไปที่สามหกบนนะคะ หวยมันออกศูนย์หกสามล่างศูนย์เก้า เข้าไปที่สามหกตัวกลับ เพราะว่าหวยสูตรนี้มันเป็น มันเป็นไปกลับอยู่แล้วนะ แล้วเลขหลักของแอดมินนะ เข้านะ เลขหลักดันเข้านะคะ เข้าหกสามสามหกนี่นะแอดมินต้องวงไว้ด้วย เดี๋ยวแอดมินเปิดสถิติย้อนหลังให้ดูนะ รู้สึกสูตรนี้มันแม่นเหมือนกันนะคะ เนี่ยเข้าบน เข้าล่างเข้าบนนะคะ อันนี้เข้าบนนะคะ สถิติย้อนหลังนะ อันนี้เข้าบนล่าง อันนี้ก็เข้าบนล่างนะคะ อันนี้เป็นสูตรชนสองสูตร อย่าเสียงดังนะแม่อัดคลิปอยู่ อันนี้เป็นสูตรชนกันสองสูตรนะคะ แอดมินว่างวดนี้น่าจะมาอีกนะ แต่งวดนี้ไม่ได้ชนสองสูตรเหมือนงวดที่แล้วนะคะ งวดนี้ชนสามสูตรนะ เนี่ย ชนสามสูตร ที่ผ่านมามันชนสองสูตร แต่งวดนี้ชนสาม ชนสามสูตรนะคะ ให้ เอฟ ซี ดูนะ ตัวเลขน้อยด้วยนะ ตัวเลขมีแค่สี่ตัวนะ แอดมินว่ามาแน่นะ ชนตั้งสามสูตร มาแน่นี่คือมาทั้งบนทั้งล่างแน่เลย มันไม่แน่นะค่ะสวัสดีค่ะ แล้วสี่ตัวนี้ก็สามารถมาด้วยกันได้นะคะ ไม่ได้หมายความว่ามาไม่ได้นะ ในกรณีเบิ้ล ชนสามสูตรนะคะ ตัวเลขก็ถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะอยู่นะ หาเลขดับแม่นๆมาตัดออกได้เลยนะคะ หาเลขดับมาตัดออกได้เลย ชนตั้งสามสูตรเลยนะคะ หาเลขดับมาตัดออกถ้ากรณีเบิ้ล ชนสี่ตัวสามสูตร ชนสี่ตัว มาแน่ อาจจะมาได้ทั้งบนทั้งล่าง หรืออาจจะมาแต่บนมาแต่ล่างเงี้ย เลขหลัก ไม่น่าจะหนีสี่ตัวนี้นะคะ แต่แอดมินไม่สามารถจะฟันได้นะว่ามันมาบนหรือล่าง แต่สถิติที่ผ่านมาเนี่ย บนนี่มาแน่นอนเลยนะ ล่างมา ล่างก็มาด้วย แต่บนนี่มาทุกงวดเลยนะ สังเกตงวดนี้ล่างไม่มาแต่บนมานะคะ ที่ผ่านมาเข้าบนเข้าล่าง อันนี้เหมือนกัน อันนี้ก็มา มาบนนี่มาบนล่าง ไอ้ผ่านมาสองงวดแล้วก็เข้าบนเข้าล่างเลยนะ บนมาทุกงวดเลยค่ะ นะ แอดมินก็ไม่รู้ว่างวดนี้มันจะมาบนหรือมาล่างนะ แอดมินก็ฟันให้ไม่ได้เหมือนกัน เอาเป็นว่าสูตรนี้เน้นบนแล้วกันนะคะ บนนี่มาแน่แอดมินว่า นะ ล่างก็ไม่รู้อะตรงนี้นะคะ กลัวจะมาทั้งบนทั้งล่างนะเนี่ย ตัวเลขแอดมินไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาหรอกไม่ค่อยเหมือนใคร นะคะเพราะมันเป็นเลขสูตรของแอดมิน ทำไมแอดมินถึงไม่แยกวางแนวทางเป็นคลิปละสูตรคลิปละสูตรอย่างเงี้ย มันเลอะเทอะอะค่ะแอดมินว่ามันเลอะมันเยอะเกินไป นะมันเยอะเกิน มันเยอะเกินแต่มันก็เป็นผลดีกับ กับคนทำช่องนะแต่แอดมินไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคะ แอดมินก็ไม่ขยันลงคลิปด้วยตรงจุดหนึ่ง และอีกจุดหนึ่งแอดมินก็คือไม่อยากให้มันแบบเลอะ เลอะเทอะมาก แอดมินจะคัดเอาเน้นๆ ช่องช่องช่องตัวเลขของแอดมินนะเป็นช่องเล็กๆก็จริงนะ แต่ว่าเป็นแนวทางที่ดีมากเลยนะคะแอดมินอยากให้ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมนะ ให้กดติดตามไว้ดูไว้ แล้วก็ดูคลิปแอดมินให้จบนะคะ นะ ตัวเลขแอดมินเยอะนะแต่แม่นนะคะ บนล่างนี่มาแน่ ส่วนใหญ่ทุกสูตรทุกคลิปของแอดมินจะชนกัน บางครั้งแอดมินก็ลืมบอกว่ามันชนนะคะ เนี่ยอย่างสูตรนี้ตอนแรกแอดมินก็เกือบลืม นะ แอดมินจะเขียนไว้ข้างหลังชนสามสูตร นะชน เอ่อสูตรเอ่อหวยคลิปนี้มันจะเป็นชนสองสูตรแต่เมื่องวดนี้มันชนสาม ตัวเลขมันตรงกันสามสูตรมันได้แค่สี่ตัว นะคะมันเป็นแนวทางที่ดีมาก มันเป็นแนวทางที่ดีมากแอดมินไม่ลงหลายคลิปก็จริง ตัว คือคือแต่ละงวดนี้แอดมินจะลงไม่น่าจะเกินสิบคลิปนะ แล้วก็สรุปอีก สรุปอีกคือ คือสูตรเอ่อคือคลิปสรุปอีกทีหนึ่งบางครั้งแอดมินก็สรุปไม่ถูกนะ แต่ถ้าสูตร สูตรที่ไม่สรุปนี่แน่นอนกว่านะคะให้ท่านดู ให้ท่านดูแคปไว้ได้เลยนะคะแล้วก็ไปขยายดูนะขยายดูแบบนี้นะคะแคปไว้ได้เลยถามว่าตัวเลขชัดไหมแอดมินว่าชัดมากนะไฟก็สว่างแล้วนะคะ แอดมินลืมเปิดไฟมันก็ไม่สว่างนี่แอดมินเปิดไฟแล้ว สว่างแล้วไม่มืดแล้ว นะคะให้ท่านดูนะ มันเป็นแนวทางที่ดีมากเลยนะคะ แอดมินบอกได้เลยว่าเป็นแนวทางดีมาก นะคะ ให้ท่านเอาไปเป็นแนวทางนะหาแต่เลขดับมาตัดออก เพราะเลขดับนี้แอดมินไม่กล้าตัดให้ใครหรอก กลัวจะตัดตัวถูกออกนะคะ ถ้าไปตัดออกเนี่ยถ้าวางตัวเลขน้อยๆถ้าเราฟันว่าออกตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อย่างเงี้ย กลัว กลัวเราจะไปถ้าเราดึงมาเรากลัวจะไปดึง ตัวไม่ถูกมาแล้วตัวถูกไปตัดออกเนี่ย เพราะแอดมินเคยหลายครั้งแล้วแอดมินเลยไม่ทำนะคะเพราะว่าเผื่อแอดมินไม่มีดวง เท่ากับแอดมินไปตัดโอกาสของ เอฟ ซี นะคะแต่ท่านที่เข้ามาชมเนี่ยท่านอาจจะมีดวงมากกว่า นะคะ คนมีดวงเนี่ยจะจับออกจับง่ายนะคะท่านจะจับแล้วได้เลย ตัวกันนี่ก็มาได้นะไม่ได้หมายความว่ามาไม่ได้นะคะ คือแต่ละสูตรมันจะเป็นแบบนี้ มันชนกันตัวกันนี่มันก็เหมือนแอดมินเอาสี่ตัวนี้มาจับ มันมาด้วยกันได้นะคะไม่ได้หมายความว่ามันมาด้วยกันไม่ได้นะ มันมาได้นะคะ ตัวกันเนี่ยคือมันมาได้อย่างอันนี้มันยังมาด้วยกันเนี่ยสามหกหกสามนี่นะคะ เลขหลักมาด้วยกันสามหกหกสาม นะคะแอดมินว่ามันมาได้นะเนี่ย เนี่ยอันนี้ก็มาได้ แต่สามหกมันออกไปแล้วมันก็ไม่น่าจะมาอีก มันอาจจะมากับตัวอื่นนะหกอาจจะมากับตัวอื่นสามอาจจะมากับตัวอื่น ให้ท่านดูเอานะคะตัวเลขสวยนะ อ่ะ แคปไว้ได้เลยแอดมินก็มาเป็นแนวทางให้ แอดมินก็มีเลขดับเหมือนกัน แต่เดี๋ยวนี้ไม่กล้าลงให้แล้วกลัวดับหลุดนะคะ กลัวดับแล้วหลุดแต่แต่ของแอดมินงวดนี้เก้าดับล่างนะ บนนี้แอดมินดับอะไรอ่ะแอดมินก็จำไม่ได้นะ แอดมินก็กลัวมันจะดับหลุดบางทีก็ไม่กล้าบอกแต่คลิปที่แล้วบอกอยู่ เพราะว่ากองสลากมันไม่มีเลขดับนะคะ แต่เก้าดับล่างกับสูตรนี้ชัวร์มากเลยนะ มันมันก็ไม่แน่ไม่ดอนเพราะกองสลากเขาไม่มีเลขดับ เกิดเราบอกว่าดับจริงๆดับร้อยเปอร์เซ็นต์ เกิดมันมาอย่างเงี้ย กันไว้ถ้าชอบก็คือติดไว้แต่อย่าเยอะ นะคะ เลขดับทุกสูตรทุกอาจารย์นะมันมีเข้ามีหลุดนะคะ จะว่ากัน โอเคอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะสวัสดีจ้า